สวัสดีนะครับเช้าวันนี้นะครับเราจะเปิดพระธรรมเศฟันยาบทที่3ตั้งแต่ข้อที่1ถึงข้อที่8นะครับ วิบัติแก่เมืองที่กบฏและเป็นมลทินเมืองที่กดขี่ผู้อื่น เมืองที่ไม่ยอมฟังเสียงใครเลยและไม่ยอมรับการติสอนใดๆเมืองที่ไม่วางใจในพระยาเวห์และไม่ยอมเข้าใกล้พระเจ้าพวกเจ้าในที่อยู่ในเมืองนี้เป็นเหมือนสิงโตที่คำรามพวกผู้พิพากษาของเธอก็เป็นเหมือนหมาป่าในยามเย็นที่ไม่ยอมเหลืออะไรไว้ถึงรุ่งเช้า พวกผู้เผยพระวจนะของเธอเป็นคนไม่รับผิดชอบทั้งยังเป็นคนทรยศ บรรดาปุโรหิตของเธอก็ดูหมิ่นสิ่งของศักดิ์สิทธิ์และฝ่าฝืนธรรมบัญญัติ พระยาเวห์ผู้ทรงอยู่ในเมืองนั้นชอบธรรมพระองค์ไม่ทรงทำผิดเลยทุกๆเช้าพระองค์ทรงทำความยุติธรรมของพระองค์ให้ประจักษ์ ทุกรุ่งอรุณไม่ทรงเว้นเลย แต่คนยุติธรรมนั้นไม่รู้จักอาย เราได้กำจัดบรรดาประชาชาติป้อมปราการของพวกเขาพังทลาย เราทำให้ถนนของพวกเขาว่างเปล่า ไม่มีใครเดินบนนั้น เมืองของพวกเขาถูกทิ้งร้าง ไม่มีคนอยู่ร้ายผู้อาศัย เรากล่าวว่าเมืองนั้นจะยำเกรงเราแน่ เธอจะยอมรับการตีสอน เธอคงจะไม่ละสายตาไปจากทุกสิ่งที่เรานำมายังเธอ แต่เขาทั้งหลายกลับยิ่งกระตือรือร้น ที่จะให้การกระทำทั้งสิ้นของเขาเสื่อมทราม พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่าเพราะฉะนั้นจงคอยเรา คอยวันที่เราลุกขึ้นเป็นพยาน เพราะเราตัดสินใจที่จะรวบรวมประชาชาติ และให้อาณาจักรมาชุมนุมกันเพื่อเทความกริ้วของเราบนพวกเขา คือความร้อนแรงแห่งความโกรธทั้งสิ้นของเรา เพราะว่าพิภพทั้งหมดจะถูกเผาผลาญ ด้วยไฟแห่งความหวังเห็นของเรา เมื่อวานเราได้เช็คดูพระธรรมเศฟันยาบทที่2ตั้งแต่ข้อที่4ถึงข้อที่15เป็นเรื่องพระเจ้าจะทรงพิพากษาทั่วหลายประเทศนะครับเฉพาะประเทศฟิเลเซตแล้วก็โมอาบ และอัมมอนและกูสแล้วก็อาซีเรีย และต่อไปนะครับวันนี้ตั้งแต่บทที่3ข้อที่1ถึงข้อที่8เป็นเรื่องนะครับพระเจ้าจะทรงพิพากษาประเทศยูดาห์ใต้นะครับ พระเจ้านะครับก็ได้สถิตอยู่กับยูดาห์ใต้เป็นสี่เรื่อง เรื่องที่หนึ่งข้อที่สองก็เขียนไว้ว่า พวกเขาไม่ยอมฟัง หมายถึงว่าพระเจ้าได้ทรงตรัสให้ชาวยูดาห์เรื่อยๆข้อที่สองก็บอกว่า เฉพาะพวกเขาไม่รับการตีสอนหมายถึงว่าพระเยซูเจ้านะครับก็ได้สอนธรรมบัญญัติให้ชาวยูดาห์ตลอด เรื่องที่สามนะครับบทที่5ก็บอกว่าทุกๆเช้าพระองค์ทรงทำความยุติธรรมของพระองค์ให้ประจักษ์ ทุกรุ่งอรุณ ไม่ทรงเว้นเลย หมายถึงพระเจ้าทรงสำแดงน้ำพระทัยพระองค์ใช้ธรรมชาติให้ชาวยูดาห์ตลอด ข้อที่4นะครับในข้อที่6ก็บอกว่า เราได้กำจัดบรรดาประชาชาติ ป้อมปราการของพวกเขาพังทั้งหลาย หมายถึงว่าพระเจ้านะครับก็ทรงต่อสู้กับ ประเทศศัตรูของยูดาห์ใต้ตลอดนะครับ เพราะฉะนั้น เมื่อเราอ่านข้อพระคัมภีร์นี้นะครับเข้าใจว่าพระเจ้าได้ทรงกระทำเพื่อชาวยูดาห์หลายสิ่งหลายอย่าง เราก็เช่นเดียวกันพระเจ้าทรงทำเพื่อเราทำหลายสิ่งหลายอย่างในอดีตแล้ว ความเชื่อคือเราต้องคิดถึง เรื่องอดีตของเรานะครับ ชาวอิสราเอลต้องคิดถึงเรื่องพระเจ้าทรงช่วยชาวอิสราเอลทำให้อพยพจากประเทศอียิปต์ เราทั้งหลายต้องคิดถึงอะไรครับพระเยซูสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อไถ่ความบาปของเราอันนี้คือเป็นเราต้องท่องจำถ้าเราท่องจำดีความเชื่อเรามีสดชื่นได้นะครับ ต่อไปนะครับ ถึงแม้ว่าพระเจ้าทรงสำแดงพระองค์อย่างนี้ประมาณ4ประการแต่ชาวอิสราเอลทำอะไรในข้อที่2นะครับ เมืองที่ไม่ยอมฟังเสียงใครเลยและไม่ยอมรับการตีสอนใดๆเมืองที่ไม่วางใจในพระยาเวห์และไม่ยอมเข้าใกล้พระเจ้า ถึงแม้ว่าพระเจ้าทรงดูแลชาวอิสราเอลอย่างนี้แต่ชาวอิสราเอลก็ไม่อยู่กับพระเจ้านะครับ แล้วก็เฉพาะ ชาวอิสราเอลมีลักษณะเป็นอะไร ข้อที่5ก็เขียนไว้ว่าเฉพาะพวกเขา ไม่ ยุติธรรมแล้วก็ไม่รู้จักอายแค่อย่างนี้ด้วยนะครับความอาย พี่น้องครับพี่น้องมีความอายไหมครับ เฉพาะในสัตว์ทุกกรณีในโลกนะครับเฉพาะมนุษย์เท่านั้นสามารถอายได้นะครับ เพราะฉะนั้น มนุษย์ก็แต่งตัวเรียบร้อยแล้วก็ มีจริยธรรมซึ่งกันและกันด้วย แต่เสียดายนะครับหลายคนกำลังหายความอายด้วยนะครับ ข้อที่7นะครับ ด้านหลังเขียนว่าแต่เขาทั้งหลายกลับยิ่งกระตือรือร้น ที่จะให้การกระทำทั้งสิ้นของเขาเสื่อมทราม พวกเขานะครับก็ไม่มีความอายแล้วก็ทำบาปเรื่อยๆแต่ข้อที่5นะครับ ถึงแม้ว่าพวกเขาอย่างนี้แต่พระเจ้าทรงกระทำคือ ทุกๆเช้าพระองค์ทรงทำความยุติธรรมของพระองค์ให้ประจักษ์ทุกรุ่งอรุณไม่ทรงเว้นเลยเขียนอย่างนี้ด้วย พี่น้องเห็นไหมครับชาวยูดาห์ใต้นะครับกำลังทำผิดบาปเรื่อยๆแต่พระเจ้านะครับทุกเช้าก็ทรงสำแดงความยุติธรรมอย่างถูกต้องให้กับชาวยูดาห์ใต้นะครับ หมายถึงว่ามนุษย์ไม่สัตย์ซื่อแต่พระเจ้าสัตย์ซื่อนะครับ ในวันนี้นะครับก็มีผู้นำสี่กลุ่มด้วย ในข้อที่3นะครับก็เขียนว่าพวกเจ้า แล้วก็ต่อไปพวกผู้พิพากษา ข้อที่4ก็มีผู้เผยพระวจนะ แล้วก็สุดท้ายอีกกลุ่มหนึ่งผู้ปุโรหิตนะครับ ทั้งหมดเป็นผู้นำนะครับ ผู้นำก็สำคัญแต่เสียดายในชาวยูดาห์ใต้นะครับ ก็ข้อที่3บอกว่า พวกเจ้านายที่อยู่ในเมืองนี้เป็นเหมือนสิงโตที่คำราม ผู้นำต้องดูแลชาวนะครับแต่ว่าเขาก็เหมือนสิงโตนะครับก็ กัด ชีวิตชาว เพื่อ กินอะไรในชีวิตพวกเขาด้วย ผู้พิพากษาก็เช่นเดียวกัน ไม่ใช่พิพากษาถูกต้องนะครับ แล้วก็ผู้เผยพระวจนะก็ อธิบายว่าข้อที่4นะครับ พวกผู้เผยพระวจนะของเธอเป็นคนไม่รับผิดชอบทั้งยังเป็นคนทรยศผู้เผยพระวจนะต้องยำเกรงพระเจ้าแล้วก็ต้องติดตามนำพระทัยพระเจ้า แต่ไม่ใช่อย่างนี้เลย แล้วต่อไปผู้ปุโรหิต ก็เขียนว่าผู้ปุโรหิตของเธอก็ดูหมิ่นสิ่งของศักดิ์สิทธิ์และฝ่าฝืนธรรมบัญญัติพี่น้องครับคริสตจักรของพระเจ้าฟื้นขึ้นได้อย่างไรครับใช่ครับก็สมาชิกทุกคนต้องมีกระตือรือร้นแล้วก็ร่วมใจฟื้นขึ้นได้นะครับแต่โดยเฉพาะในคริสตจักร ถ้าคริสตจักรมีความบาปเต็มด้วย เพราะว่าอะไรผมเห็นด้วยว่าถ้าผู้รับใช้ ไม่ถูกต้องนะครับคริสตจักรก็ประกอบด้วย ความบาปนะครับเพราะฉะนั้น ผู้นำนะครับก็สำคัญมากนะครับ เฉพาะเราแม้ว่าไม่ใช่คนใหญ่คนเล็กน้อย แล้วก็ความสามารถเราไม่ใช่ใหญ่กว่า คน ธรรมดาหรือต่างๆนะครับแต่ว่าถ้าเราสัตย์ซื่อ ถ้าเราเป็นคนถูกต้องนะครับ พระเจ้าทรงดูแลคริสตจักรของเราแน่นอนนะครับ จริงๆแล้วอันนี้เราดูว่าผู้นำทุกคนก็กำลังทำผิดบาปมากมาย แต่ว่าสิ่งสำคัญคืออยู่ในข้อที่5นะครับ เราจะดูข้อ5นะครับ พระยาเวห์ผู้ทรงอยู่ในเมืองนั้นเขียนอย่างนี้ด้วย หมายถึงว่าชาวยูดาห์ใต้นะครับกำลังประกอบด้วยความบาปอย่างมากมาย แต่ว่าพระเจ้ายังอยู่ในเมืองนู้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นพระเจ้าทุกๆเช้าก็ดูแลชาวยูดาห์ใต้และทรงสำแดงความยุติธรรมของพระองค์ให้ชาวยูดาห์ใต้ เพราะฉะนั้น ก็ ชาวยูดาห์ใต้นะครับสามารถลุกขึ้นใหม่ ในยุคกษัตริย์โยเชียเพราะ ผู้เผยพระวจนะเศฟานยาถูกต้องร่วมใจกันแล้วก็สามารถลุกขึ้นใหม่อีกครั้งหนึ่งได้นะครับ เราก็เช่นเดียวกันนะครับ เราทั้งหลายลุกขึ้นได้อย่างไร ใช้ขึ้นอยู่กับ ความสามารถเราทำได้ไหม เสียดายนะครับมนุษย์นะครับบางวันก็สัตย์ซื่อได้นะครับแต่บางวันก็ไม่สามารถสัตย์ซื่อต่อได้นะครับ มนุษย์ไม่ใช่สมบูรณ์แต่พระเจ้านะครับทุกๆเช้าทรงสำแดงความยุติธรรมสมบูรณ์แก่เราเหตุฉะนั้นเราทั้งหลายต้องขึ้นอยู่กับพระเจ้าทุกๆเช้า ด้วยร้องเพลงสรรเสริญอ่านพระวจนะของพระเจ้าเพื่อเข้าใจน้ำพระทัยของพระองค์ทุกๆวันแค่นั้นเราไม่เสียไป ก็เราสามารถเดินตามน้ำพระทัยของพระองค์ได้นะครับ พี่น้องครับถึงแม้ว่าเราเป็นคนบาปแต่พระเจ้า ทรงรักเรา จนถึงประทานพระบุตรองค์เดียวแก่เรา ต่อไปเราสามารถรับความรอดได้แล้วแต่ยังไม่สำเร็จนะครับ justification ความรอดแล้วต่อไปชีวิตของเราต้อง ดำเนินการ โดยทาง ความรอดนะครับ แต่ได้อย่างไรโดยใช้กำลังเราได้ไหมไม่ได้นะครับ แต่ว่าพระเจ้าทรงเรียกเราให้ นมัสการแล้วก็ประทานพระวจนะของพระเจ้า แล้วก็ให้โอกาสอธิษฐานเมื่อเราฟังพระวจนะและอธิษฐานแด่พระองค์ พระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตอยู่ท่ามกลางชีวิตเราต่อไปพระวิญญาณ ก็นำชีวิตเราให้ มีชีวิตถูกต้องได้นะครับต่อไปก็เราสำเร็จความรอดคือ glorification ได้อย่างไร มนุษย์ไม่มีสักคนเดียวที่อยู่ในโลกนี้สมบูรณ์เลยแล้วก็ไปแผ่นดินสวรรค์สมบูรณ์ไม่ได้นะครับ แต่จริงๆแล้วพระเยซูตรัสว่า ไม่นานเท่าไหร่เราจะมาอีก แล้วก็จะสำเร็จความช่วยรอดของเรา เพราะฉะนั้นโดยพระเยซูเราสำเร็จ ความรอดคือ glorification ได้นะครับเพราะฉะนั้น ชีวิตของเราเราต้องขึ้นอยู่กับใคร ไม่ใช่ขึ้นอยู่กับการเมืองขึ้นอยู่กับผู้นำขึ้นอยู่กับส่วนตัวเราต้องขึ้นอยู่กับพระเจ้าองค์เดียวที่สัตย์ซื่อเท่านั้นนะครับขอพระเจ้าทรงรับพระคุณทุกท่านอยู่ที่นี่นะครับเมื่อเราผ่านพระธรรมเศฟันยา อยากจะเข้าใจว่าผู้ที่ไว้วางใจ คือพระเจ้าองค์เดียวนะครับ